แบบนี้ไม่เรียกว่าผลงานเข้าตาแต่ว่าเป็นผลงานคาตากันเลยทีเดียวเชียวค่ะที่ทำเอาป่าป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าสตชถึงกับพลิ้วไม่ออกต้องเอ่ยปากกล่าวชมปฏิบัติการของทางตำรวจในการจับกุมผู้ต้องหาคดีฆ่ายกครัวแปดศพที่จังหวัดกระบี่ที่นำโดยบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาท่านผบตรของเราพร้อมกับทีมงานมือปราบระดับพระกาฬที่ขนกันลงไปทำคดีปิดจ็อบได้อย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่วันไม่เท่านั้นนะคะผลงานเป็นที่ประจักษ์ขนาดนี้บิ๊กป้อมก็เลยต้องโดนยัดปากการันตีขาเก้าอี้ผบตรให้จักรทิพย์อีกด้วยออกตัวเลยนะคะว่าที่ผ่านมาผ่านมาไม่เคยมีการพูดคุยหรือมีความคิดที่จะเปลี่ยนผู้นำสีกากีตลอดจนสัญญาใจที่จะให้ผบแป๊ะนั่งอยู่แค่สองปีแล้วผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนให้บิ๊กตำรวจคนอื่นขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนก็ไม่เคยไม่เคยจริงๆจริงๆนะคะก็หวังว่าหลังจากนี้คงไม่มีเจ้าสำนักข่าวลือที่ไหนมาปล่อยข่าวเปลี่ยนหัวเปลี่ยนตัวผู้นำสีกากีให้เกิดแรงกระเพื่อมตำรวจเสียขวัญกำลังใจกันอีกนะคะคุณ ฝุ่นควันเริ่มตลบอีกครั้งแล้วนะคะคุณค่ะกับข่าวคราวการปรับคณะรัฐมนตรีของนายกลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาข่าวการผลัดใบจากครม.ตู่สี่เป็นครม.ตู่ห้าที่มีมาระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะหลังจากเมื่อปลายปีกลายปรับเป็นครม.ตู่สี่สลับออกสิบสองคนสิบเก้าเก้าอี้แต่ว่าหลังจากนั้นผลงานไม่กระเตื้องเรตติ้งความนิยมนั้นดำดิ่งแถมเจอประเด็นร้อนกระหน่ำไม่หยุดจนรัฐบาลลุงตู่นั้นออกอาการเป๋อาศัยระฆังช่วยหลายต่อหลายหนเอาตัวรอดมาได้อย่างวุดวิดวุดวิดจนมีบางกระแสบอกถึงขั้นว่ารอบนี้ปรับใหญ่ปรับรวดเดียวทั้งคณะมันเลยทีเดียว <laughs> เหลือแค่ตัวท่านนายกกับมาดามน้องกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวว่ากันไปนู้นเลยทีเดียวโผที่กะเก่งกันงวดนี้ก็ไม่ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่รัฐมนตรีโลกลืมสอบตกสอบเขาไม่ได้ไปต่อหลายคนทั้งอภิรดีตรันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรมต.สายท็อปบูธที่รอแรก็มีพลเอกสิริชัยดิษฐกุลรัฐมนตรีแรงงานที่มีข่าวเนืองๆว่าจะขอพักก่อนแล้วยังมาเจอปมร้อนพรบแรงงานต่างด้าวเข้าเต็มรักเลยทีเดียวงวดนี้ถ้าจะได้พักผ่อนสมใจแล้วล่ะค่ะขนาดเพื่อนซีเตรียมทหารสิบสองของนายกลุงตู่ก็น่าจะไม่รอดกับบทบาทของพลเอกฉัตรชัยสาลิกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรขืนทูซีต่อไปแล้วก็คงได้ขึ้น <laughs> ซีแง่แก่กันทั้งคณะแน่นอนเลยทีเดียว ฮือฮาสุดก็คงเป็นการสลับดอกกันของบุรพาพยัคฆ์บราเธอร์สที่ให้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วให้บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบ้าง ตำแหน่งอื่นสลับสับเปลี่ยนเก้าอี้ดนตรีกันยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะคะแต่เชื่อเถอะเดี๋ยวป้อมป๊อกถ้าไม่มีใครพลาดพลั้งสะดุดยอดยาจนทำงานไม่ไหวแล้วก็ไม่มีไม่มีทางไม่มีโอกาสได้เกิดแน่นอนคนหนึ่งบิ๊กป้อมก็ happy ดีกับการดูแลน้องๆในกองทัพแถมมีงบให้ช็อปอาวุธกันแบบเพลินเพลิน ส่วนบิ๊กป๊อกก็อยู่โยงวางงานในกระทรวงคลองหลอดจนคล่องคอเอ้ย คล่องแคล่วแถมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมหาดไทยก็ไม่ค่อยเป็นตำบลกระสุนตกอยู่เป็นเสือเงียบฟาดเรียบเนี่ยจ้ะแบบไม่มีใครสนใจจะดีกว่าละค่ะคุณคะยิ่งอ้างว่าจะสลับให้บิ๊กป้อมมาดูแลการเลือกตั้งก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักความมโนไปไกลไกลก็แต่ละคนที่มีชื่ออยู่ในข่าวยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเลือกตั้งกันเมื่อไหร่ <laughs> แถมถึงวันเลือกตั้งจริงคสช.ก็ยังอยู่ถึงวันนั้นบทบาทมหาดไทยหรือจะสู้ทหารละคะคุณ ถึงปฏิบัติการลากไส้ขบวนการทุจริตเงินทอนวัดจะดูเงืองาราคาแพงในสายตาคนนอกที่จนป่านนี้ก็จับบิ๊กข้าราชการตั้งแท่นสอบได้เพียงรายเดียวเท่านั้นย้อนแย้งกับข้อมูลที่พลั่งพลูออกมาว่ามีวัดเข้าไปเกี่ยวข้องนับพันนับหมื่นเหลือเกินแต่ดูท่าคนในวงการจะไม่รู้สึกอย่างนั้นเมื่อมีข่าวว่าพระผู้ใหญ่ถึงขั้นตบะแตกด่ากราดพันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์ผอ.สำนักพุทธศาสนาหรือพศโทษฐานเขามาตรวจสอบเงินทอนวัดจนทำให้ศาสนานั้นเสื่อมศรัทธาคนมาทำบุญน้อยลงแถมบางวัดถึงขั้นให้ลูกศิษย์แจกใบปลิวต่อต้านคนของสำนักพุทธพร้อมประท้วงด้วยการสั่งให้โฆษกไม่เชิญผอ.พศขึ้นแท่นจุดธูปเทียนถวายผ้าไตรในพิธีสงฆ์ที่ได้เข้าร่วมกันตามปกติ ล่าสุดเนี่ยก็เปิดหน้าออกมาแล้วนะคะว่าไม่ใช่พระโนเนมที่ไหนเป็นพระมีชื่ออย่างเจ้าคุณพิพิธพระเทพปฏิภาณวาทีวัดสุทัศน์เทพวรารามที่ออกมายอมรับแล้วค่ะว่าเป็นผู้ตำหนิพันตำรวจโทพงพรเองเพราะเห็นว่าไม่เข้าใจวิธีการทำงานของคณะสงฆ์และมหาเถระสมาคมในการเข้าไปตรวจสอบการบริหารของวัดต่างๆจนเป็นที่มาของปมเงินทอนวัดนั่นเองล่ะค่ะ